โอเค เราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ นี่คือเชือกที่ทำตั้งไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ ว้าว this is this is บางฟาดเบ อ้าวบางฟาดนะครับ ว้าวดูหินดูหิน ว้าว สวยงามมาก แล้วก็พักพวก standby ตกเบ็ดอยู่นะครับกำลังประกอบเบ็ดอยู่ ได้เยอะแล้ว ได้มึกเออ ว้าผ่านผ่าน ว้าวดูดู เสียดายนะตรงนี้ไม่มีคลื่นนะ อะไร นี่ครับได้เหยื่อหมึกมาแล้วครับ ดูครับดู ที่ตกมาสดๆเลยครับ
มันมันนั้นทั้งอันเลยมันม้วน
โอเคนู่นเรือนักท่องเที่ยวครับ มาจากไหนไม่รู้